สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม อ่า อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับสำหรับที่พี่หมีจะหยิบมารีวิวก็แน่นอนครับเป็นสำหรับที่น้องๆขอกันเข้ามานะครับนั่นก็คือสำหรับนี้ครับ Mirage นะครับผม Mirage Playing Card นะครับผมสำหรับนี้เนี่ยแตกต่างยังไงกับสำรับ ปกติทั่วไปนะครับต้องบอกว่าสำรับนี้เนี่ยเป็นสำรับน่าจะเป็น สำรับแรกด้วยมั้งแรกๆเลยนะครับผมที่คนไทยที่เป็นนักมายากลชาวไทยนะผม ออกแบบเองนะนักมายากลคนนี้นั่นคือแพทริกคุนนะครับซึ่ง เรียกได้ว่าดังทั่วโลกนะผมและได้มีโอกาสทำงานกับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ด้วยนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมเป็น Mirage เวอร์ชันสามนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ย พี่หมีมีแค่สองเวอร์ชันนะก็คือ วี สอง กับ วี สาม นะครับผม วี สี่ เนี่ยก็คือยัง ไม่ได้ซื้อมานะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันประมาณนี้หน่อยนะครับหน้ากล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ชึบ ลักษณะแบบนี้ด้านข้างครับตัวนี้มันก็จะเขียนว่าเป็นเอ่อ Mirage Eclipse Edition นะครับ by Patrick Kun นะครับผม ชึบด้านล่างครับ มองเห็นไหมเอ่ยชึบโอเคก็จะเขียนว่า Mirage Playing Card Patrick Kun com นะครับผม ชึบตรงนี้ก็จะเขียนว่าเป็น Luxury Playing Card นะครับผมแล้วก็ Hashtag เป็น Mirage Playing Cards นะครับอ่ะโอเคแล้วก็ด้านหลังกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ชึบไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่อะไรนะพี่หมีไปแกะสแตมแล้วมันติดนะครับผมตอนนั้นยังไม่ได้ใช้วิธีการที่ ตัดกลีบอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมมันก็เลยเป็นคราบกาวแตะปิดกับกล่องไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ด้านบนเห็นไหมอันนี้คือวิธีการแกะแบบที่มันค่อนข้างจะไม่โอเคนะผมก็ จะเขียนว่า Mirage Eclipse Edition นะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูด้านในกันนะครับผมตรงลิ้นกล่องนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่าเอ่อ Patrick Kun slash select นะครับถามว่าทำไมถึงต้องมีอันนี้ slash select นะครับผมเพราะว่าสำรับนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นไพ่ปกติในการที่เราใช้เล่นมายากลแล้วนะครับอีกหนึ่งความลับสำรับนี้นั่นก็คือ สำรับนี้เป็นไพ่แกะดอกนะครับซึ่งต้องพี่หมีต้องบอกก่อนนะผมแกะดอกเนี่ยพี่หมีจะไม่ เฉลยหรือไม่บอกในคลิปนี้นะครับว่าเฮ้ยพี่มันแกะดอกตรงไหนนะเพราะเนื่องจากว่า ทางคลิปที่มีสอนแกะดอกสำรับเนี้ยที่วิธีการอ่านว่าหน้าไพ่คือเลขอะไรเนี่ย เขามีคลิปที่เป็นแพทริกสอนอยู่แล้วเป็นลิขสิทธิ์นะครับผมก็น้องๆสามารถหาดูกันได้นะแต่ เดี๋ยวน้องหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะผมว่าเฮ้ยพี่โกหกหรือเปล่าจริงหรือเปล่าสำหรับนี้มันมีไพ่แกะดอกจริงหรือเปล่านะผมพี่มีขอเอาโจ๊กเกอร์ออกก่อนนะ ชึบอันนี้โจ๊กเกอร์นะผมเดี๋ยวดูก่อนนะไพ่โฆษณามีอีกไหมเดี๋ยวมีแค่โจ๊กเกอร์สองใบ โอเคมีแค่โจ๊กเกอร์สองใบนะผม อันนี้นะครับผมโจ๊กเกอร์จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันไม่ ไม่ได้มีตรงไหนเล่นกิมมิกได้นะผมตัวนี้สองใบนี้ปกตินะครับผมอ่ะเดี๋ยวน้องจะหาว่าเฮ้ยพี่หมีโกหกหรือเปล่าสำหรับนี้แกะดอกได้นะครับผมพี่หมีขอดูก่อนนะ เออ อันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นหกโพดำนะ เออเห็นไหมนะครับผมอันนี้อันนี้คือแกะดอกจริงๆนะสำหรับแกะดอกจริงนะพี่หมีไม่ได้เดานะ อันนี้น่าจะเป็นเลขเอ่อ สาม ข้าวหลามตัดนะ อ่ะเนี่ยจริงๆด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้นะอันนี้คือแกะดอกได้จริงๆนะมันเป็นทั้งเวอร์ชั่นสองและเวอร์ชันสามนะผมเป็นสำหรับแกะดอกได้ถ้าน้องคนไหนเนี่ยเออเคยซื้อสำรับนี้กับพี่หมีไปแล้วไม่รู้ความลับตรงนี้นะ inbox บอกพี่หมีนะหรือพิมพ์ด้านล่างให้พี่หมีเดี๋ยวพี่หมีจะบอกวิธีการอ่าน หน้าไพ่ให้หรือ ไปทักถามทางช่องทางนึงอะว่าพี่ผมเคยสั่งสำรับนี้ไปแล้วผมไม่รู้มันแกะดอกไงนะอ่ะอันนี้มันแกะดอกได้จริงๆนะผมเที่ยวนี้เนี่ยลองไปดูที่เอสโพดำก่อนนะครับผม ต้องบอกก่อนนะไม่บอกนะว่าแกะดอกไง <laughs> เดี๋ยวนั่นนะครับผมอ่ะเอสโพดำนะผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่นะครับผมด้านหลังไพ่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังไพ่ก่อนชึบนี่นะครับผมก็จะเป็นเหมือน เหมือนแก้วกาแฟลักษณะจะเป็นเหมือนแก้วกาแฟนะครับผมแล้วก็ข้างบนทำเป็นเหมือนแบบเออ เคยเห็นพวกฟองนมกาแฟไหมมันก็จะทำลักษณะอะไรประมาณนี้นะเขาน่าจะทำเลียนแบบคล้ายๆอย่างนั้นนะผมพี่หมีไม่เคยถามเหมือนกันว่า แรงบันดาลใจในการออกแบบไพ่สำหรับเนี้ยคืออะไรนะผมแต่หลักๆคือชอบนะ อ่านี่คือเอสโพดำนะผมเที่ยวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าหน้าไพ่เนี่ยตรงปิ๊บนะครับผมตรงช่วงบริเวณตรงเนี้ย จะเป็น standard นะครับผมแต่พวกไพ่ queen เนี่ยหรือไพ่รูปภาพเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมจะเป็น queen แบบแนว modern นิดนึงนะครับผมอันนี้ queen ดอกจิกนะครับ ชึบเดี๋ยวเราไปดูไพ่พวกไพ่รูปภาพก่อน อ่าอันนี้จะเป็น แจ็คหัวใจนะผมแจ็คโพแดงนะครับผมก็จะเป็นดูแบบ เท่ๆขึ้นมาเลย king โพดำนะครับผมดูหน้าเออเหลือ นิดนึงนะครับผม king แห่งความตายนะครับผมแล้วก็ king ดอกจิกนะครับผม อันนี้ ดูคมเข้มขึ้นมาเลยนะครับผม แจ็คข้าวหลามตัดครับ ชึบชึบโอเค king ข้าวหลามครับดูหล่อเลยนะ king ข้าวหลาม นะครับชึบ เราไปตัวอื่นต่อนี่เป็น king โพแดงนะครับ แล้วก็ แจ็คดอกจิกครับชึบ อันนี้ ชุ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 อ่าเป็น queen ข้าวหลามตัดนะครับผมดูแบบ เป็นเอเชียผสมต่างชาตินะอันนี้ queen โพดำนะครับ แจ็คโพดำ อืม แล้วก็ใบสุดท้ายก็น่าจะเป็น queen โพแดงนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับนี้นะครับผม Mirage Deck นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับนี้เนี่ยอย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าที่มันได้รับความนิยมในประเทศไทยนะเพราะเนื่องจากหนึ่งคือมันแกะดอกได้อย่างที่สองก็คือสำรับนี้เนี่ยเป็นคนไทยดีไซน์เองนะครับผมก็ เรียกได้ว่าสำรับนี้เนี่ยก็ถ้าถามร้านพี่หมีนะเป็นสำรับที่ขายดี top top ของร้านเลยนะครับผมเพราะว่า หนึ่งสำรับนี้เนี่ยก็คือราคามันไม่ได้ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับอย่างที่สองเนี่ยไพ่มันจะทนกว่า Bicycle แน่นอนนะครับผมความทนในที่นี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะน้องถ้าไปโดนน้ำโดนอะไรจบนะเพราะพวกนี้เป็นไพ่ทุกอย่างเนี่ยที่ เอ่อเอามาเล่นกลเนี่ย ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไพ่กระดาษนะครับผมพลาสติกจะเอามาเล่นน้อยมากจะเอามาเล่นจะเอาไพ่พลาสติกมาเล่นเฉพาะ กลเขาเรียกว่ากลที่ เป็นกลสูตรตายตัวนะผมจะถึงจะเอามาเล่นไพ่เป็นพลาสติกนะแต่ถ้าเป็นกลแบบพวกฝีมือต้องใช้ double lift triple lift อะไรพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไพ่กระดาษกันนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากไพ่กระดาษเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าสถิต นะครับผมแต่ไพ่พลาสติกเนี่ยไฟฟ้าสถิตอื้อเลยนะผมมันเลยเกาะกันเป็นก้อนๆนะครับเพราะงั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งสำรับนะครับผมที่นักมายากลเนี่ยแนะนำว่า หามาเก็บหามาเล่นกลนะครับผมเอาไว้ดัดหลังพวกที่ชอบแบบเฮ้ย หยิบใบนี้มาแตะมาหนึ่งใบเนี่ยมึงทายได้ได้ไหมว่าใบนี้เป็นเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราสามารถดูจากหลังไพ่ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นสามโพแดงนะ อ่ะนะ นะครับผมหลังไพ่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าแกะดอกเนี่ยไม่ดูยากขนาดนั้นนะครับดูง่ายนะครับผมแต่ต้องใช้การฝึกฝนนิดนึงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการ เรียนรู้มายากลนะครับผมหรือรีวิวไพ่นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมใครกด Subscribe แล้วลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยทุกครั้งที่มีอัพกลหรืออัพคลิปใหม่ๆนะครับมาแจ้งเตือนหาน้องๆทันทีสำหรับ อี พี นี้นะครับ ใครสนใจนะอย่าลืมนะ ลืมจะเกือบปิดคลิปแล้วใครสนใจนะผมลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ อุดหนุนนิดอุดหนุนหน่อยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้หมีไปนะครับประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้นะครับฝึกกลกันเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด subscribe ด้วยนะครับ